คราวนี้เราจะลองพิจารณาอีกกรณีว่า ทำไมจุด A ถึงเป็นจุดดุลยภาพ ทำไมจุด A ถึงเป็นจุดที่ดีที่สุดในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของผู้บริโภค ทำไมจุดดุลยภาพถึงไม่ใช่จุด B เอาล่ะ ถ้าเรามีสินค้า2ชนิดคือเสื้อผ้า นะคะ ครูให้แทนด้วยสัญลักษณ์ C และอาหารครูให้แทนด้วยสัญลักษณ์ F เสื้อผ้าราคาหน่วยละ 100 อาหารราคาหน่วยละ 50 Budget Line ของผู้บริโภคสะท้อนตามเส้นสีฟ้าตามรูปกราฟ Preference ของผู้บริโภคสะท้อนตามเส้น Indifference Curve U2 ตามรูปกราฟ เรารู้แล้วว่าจุดที่ดีที่สุดในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของผู้บริโภคคือจุดที่ Indifference Curve U2 สัมผัสกับเส้น Budget Line สีฟ้า คือที่จุด A นั่นเอง คำถามคือทำไมจุดดุลยภาพถึงไม่ใช่จุด B กรณีแรกเราจะเห็นได้ว่าที่จุด B กับจุด A ผู้บริโภคใช้งบประมาณที่มีทั้งหมดหมดเกลี้ยงเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะตะกร้า A และตะกร้า B อยู่บนเส้น Budget Line เส้นเดียวกันแสดงว่างบประมาณที่มีทั้งหมดใช้จนหมดเกลี้ยง คำถามคือ ถ้าผู้บริโภคซื้อสินค้าที่ตะกร้า B boy หรือเลือกบริโภคที่ตะกร้า B boy อรรถประโยชน์ที่ได้รับเท่ากับเท่าไหร่คะ อรรถประโยชน์ที่ได้รับก็จะเท่ากับ U1 ซึ่งน้อยกว่า U2 เพราะฉะนั้นใช้เงินเท่ากันแต่ได้รับอรรถประโยชน์น้อยกว่าจุด B boy จึง ไม่ดีเท่ากับจุด A หรือจุด A ดีกว่าจุด B เอาล่ะ เราจะลองพิจารณาที่จุด B boy ว่า ถ้าเราเลือกบริโภคที่จุด B boy ขึ้นมา slope ของเส้น indifference curve กับ slope ของเส้น budget line จะเป็นยังไงนะคะ เรามาพิจารณา slope ของเส้น indifference curve ก่อนนะคะ slope ของเส้น indifference curve ที่จุด B boy มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากจุด B boy อยู่บนเส้น indifference curve U2 ซึ่งไม่ใช่เส้นตรง การที่เราจะพิจารณาความชันของกราฟที่ไม่ใช่เส้นตรงณจุดใดจุดหนึ่งเราสามารถทำได้ โดยการลากเส้นตรงขึ้นมา1เส้น ให้สัมผัสกับจุดที่เราต้องการหาความชันของเส้นที่ไม่ใช่เส้นตรง นั่นคือครูลากเส้นประขึ้นมา1เส้น เป็นเส้นสีแดงประสัมผัสกับเส้น indifference curve ที่จุด B เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถหาความชันของเส้นตรงเส้นประสีแดงเส้นนี้ได้ ความชันของเส้นประสีแดงเส้นนี้ก็จะสะท้อนถึงความชันของเส้น indifference curve U1 ที่จุด B boy ที่จุด B ตรงนี้นะคะ ผู้บริโภค เสื้อผ้าเท่ากับ 30 อาหารเท่ากับ 20 ครูหยิบที่จุดนี้ขึ้นมา ที่จุดนี้ครูให้ตรงนี้เป็นจุด D dog ที่จุด D dog บริโภคเสื้อผ้าลดลงเหลือแค่ 20 เดลต้า C เท่ากับเท่าไหร่คะ ส่วนเปลี่ยนแปลงของแกน y เท่ากับลบ10 ถูกไหมคะ บริโภคอาหารเพิ่มขึ้นเป็น 30 เดลต้า x หรือส่วนเปลี่ยนแปลงของแกนนอนก็มีค่าเท่ากับบวก 10 เพราะฉะนั้นความชันของเส้นตรงเส้นประเส้นนี้จึงมีค่าเท่ากับลบ10 ส่วน 10 หรือมีค่าเท่ากับลบ1 นั่นคือ MRS F for C ที่จุด B boy จะมีค่าเท่ากับลบ10 ส่วน 10 หรือลบ1 นั่นเอง คำถามที่ตามมาคือ แล้วความชันของเส้น Budget Line สีฟ้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ความชันของเส้น Budget Line ยังคงมีค่าเท่ากับลบราคาสินค้าแกนนอนหารด้วยราคาสินค้าแกนตั้งก็คือลบ50 ส่วน 100 เท่ากับลบ1ส่วน2 เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าที่จุด B ค่า MRS กับความชันของเส้น Budget Line มีค่าไม่เท่ากันนั่นคือนะคะ ค่า MRS จะมีค่ามากกว่า PF ส่วน PC ครูบอกว่า MRS มากกว่า PF ส่วน PC ตรงนี้พิจารณาเฉพาะตัวเลขนะคะ ไม่ได้พิจารณาเครื่องหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าผู้บริโภคเลือกตะกร้าสินค้าที่ค่า MRS กับสัดส่วนราคาสินค้าไม่เท่ากัน จุดดังกล่าวก็จะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นจุด B จึงไม่ใช่จุดดุลยภาพในการบริโภคของผู้บริโภค จุดดุลยภาพก็คือจุดที่ดีที่สุดในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าภายใต้ข้อจำกัดที่ผู้บริโภคมีนะคะ คราวนี้ครูจะชวนคิดนะคะ ฝากนักศึกษาลองพิจารณาดูว่าเป็นไปได้ไหมที่จุดดุลยภาพในการบริโภคของผู้บริโภคจะเกิดขึ้นณจุดที่ slope ของเส้น indifference curve จะไม่เท่ากับ slope ของเส้น budget line ฝากคิดเป็นการบ้านนะคะ